สวัสดีครับ วันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำโปรแกรมในส่วนของโปรแกรมในการตัดต่อนะครับ ซึ่งการตัดต่อนั้นหลายคนนะก็คงจะเจอปัญหามาใช้งานยากนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะจะนิยมใช้ Adobe Premiere Pro นะครับในการตัดต่อวิดีโอในแบบมืออาชีพนะครับ แต่วันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่ผมจะมา นำเสนอนะครับ ก็คือการใช้โปรแกรม sonyvegas นะครับนะหรือว่า Vegas Pro นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมจะไม่ได้สอนการติดตั้งนะครับ แต่ว่าก็คือเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดนะจากเว็บไซต์ต่างๆ ซึ่งมีให้โหลดนะฮะแล้วก็เอามา setup ติดตั้งลงไปในเครื่องของเพื่อนๆได้เลยนะครับ ซึ่งหลังจากที่เรา setup ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เข้าสู่โปรแกรมกันเลยนะครับ โดยผมคลิกเข้าไปที่ตัวไอคอนนะที่หน้าจอนะครับ Vegas Pro นะครับ ตัวนี้ผมใช้เวอร์ชันสิบหก นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็น่าจะมีเวอร์ชันที่เยอะกว่านี้นะครับอ่าโอเคอ่าเพื่อนๆเข้ามาก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งด้านบนก็จะเป็นเมนูนะครับ แล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือเต็มเลยครับ อาจจะงงๆนิดนึงนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเอาแบบฉบับรวดเร็วนะครับ ก็คือเข้ามาปุ๊บนี่อันดับแรกเลยนะครับโปรแกรมที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ เป็นเดี๋ยวตอนเซฟนะเราค่อยใส่ชื่อนะครับอ่าทำตามนะครับขั้นแรกสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่ ให้คลิกขวาตรงนี้นะครับ ตรงไทม์ไลน์ตรงนี้นะให้เราให้เรา add ตัวที่เป็นอ่า insert ที่เป็นตัววิดีโอเข้ามานะอ่า insert video track เข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ insert ตัว audio track เข้ามาด้วยนะครับ นี่คือสอง step แล้วนะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆก็ไปเลือกตัว Open ตัวนี้นะครับ ด้านบนก็จะเป็นตัวสีเหลืองเป็นรูปเหมือนโฟลเดอร์นะครับ คลิกเข้าไป แล้วเพื่อนๆลองลองหาไฟล์ที่จะมาตัดต่อวิดีโอนะครับของเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมก็จะทดสอบเฉยๆเนาะสาธิตทำให้ดูเฉยๆเดี๋ยวเราไปหาคลิปวิดีโอสักหนึ่งคลิปนะเดี๋ยวผมดูนะ อยู่ตรงไหนเอ่ยอ่าสมมติว่าเพื่อนๆมีภาพนะครับ ก็สามารถเอาภาพเข้ามาเนาะภาพเข้ามาได้เนี่ย ภาพก็ถูกก็จะถูกแทรกเข้ามานะครับ แทรกเข้ามานะไทม์ไลน์ก็ด้านบนตัวนี้ก็จะโชว์เวลานะครับ ซึ่งเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเอาไปชิดตรงนี้ก็ได้นะครับ เอามาไว้อย่างนี้นะครับ อันนี้ผมใส่ภาพหนึ่งภาพเนาะ แล้วเดี๋ยวใส่วิดีโอเข้าไปอีก ดูซิมีวิดีโอไหม พอดีไม่ได้ไม่ได้เตรียมไว้นะครับ น่าจะทำแบบสดๆเลยนะครับ อ่า วี อาร์ อ่าสมมติว่าผมต้องการ เอาคลิป เข้ามาอ่าคลิปเข้ามาหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับ ปึ๊บนะฮะอ่าโอเค ตัวนี้เด้งขึ้นมาถามว่าคุณต้องการ อ่า set Project Setting Media ไหม ไม่เป็นไรครับเราขี้เกียจไปอ่าโอเค ตัวนี้เป็นเวลาที่เรามาต่อกันครับไม่ว่าจะเป็นภาพหรือวิดีโอ จะสังเกตว่าจะมี ตรงไทม์ไลน์ก็จะมีแสงขึ้นมาเป็นสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ แล้วก็ชิดเข้าไปปุ๊บนะครับ หลักการในการตัดต่อวิดีโอก็คือ อ่า อีกต่อไปก็คือในเรื่องของการ fade ถ้าเป็นโปรแกรมอื่นเนี่ยจะ fade ยากนะครับ ถ้าเป็นโปรแกรมใน Sony Vegas ก็คือเนี่ยเอาเมาส์มาชี้ตรงนี้นะครับ นี่ด้านบนตรงนี้นะครับ ตรงอันนี้ตรงรูปภาพนะ ก็จะขึ้นเป็นลักษณะเหมือน curve curve แบบนี้นะฮะ แล้วก็ลากเข้ามา อันนี้เขาเรียกว่า fade in นะ นะ ลองเล่นดูครับ นี่ fade in ปึ๊บ นี่ก็จะค่อยๆโชว์ภาพเนาะ จะมืดๆแล้วก็ค่อยๆโชว์ภาพ นี้ก็เรียกว่า fade in นะฮะ อ่า ด้านหลังเหมือนกันทำแบบนี้นะครับ fade out อ่า นี่ฟืดฟืดเข้ามา นี่ตอนจบนะ ก็จะค่อยๆจางไปนะครับ แต่ถ้าเราอยาก fade ในช่วงนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ fade ในช่วงนี้ก็ได้ เนี่ยก็ fade ได้ตอนที่มันเชื่อมกันนะครับ อันนี้คือการ fade in fade out แล้วนะครับเพื่อนๆ ต่อมา step ต่อไปต้องการ cut สมมติว่าเราเล่นไปปุ๊บปุ๊บอ่ะ อ่าเราต้องการ cut หรือว่าการตัดนะครับ อ่าการตัดก็ให้กด S นะฮะที่คีย์บอร์ด หรือว่ามาจากคำว่า split นะฮะ นี่ครับถูกตัดตัดแล้วนี่แยกได้แล้วนะครับ ปล่อยชนนะนี่คือการ cut เราเรา cut ตัวนี้เพื่อจะตัดต่อคลิปนะฮะเนี่ยครับ ตัดต่อคลิปนะ อันนี้ผม จะเอาวิดีโออีกตัวหนึ่งมาใส่ตรงนี้นะครับ จะเอาวิดีโอที่มีเสียงด้วยอ่ะลองดูนะครับ อ่านี่ไงครับ ถ้าเกิดเราใส่วิดีโอที่มีเสียงเข้ามาตัวนี้วิธีการง่ายๆนะครับ ก็คือ ให้เรากด U ครับ กดตัว U ที่คีย์บอร์ดครับปึ๊บเสียงกับภาพนี้จะถูกตัดออกจากกันนะฮะเนี่ย ด้านล่างจะเป็น layer เสียง ด้านบนจะเป็น layer วิดีโอนะครับ จะถูก cut ออกจากกันนะ ก็คือกด U นะครับ แต่ถ้าเราไม่กด U มันก็จะลากก็จะไปด้วยกันนะ คู่กันไปเลย ตัวนี้ เป็นการตัดเสียงนะครับ ที่เราจะเอาเฉพาะส่วน เราก็สามารถกด ตัวนี้นะครับ กด S ตัวนี้จะ cut ตัวเสียงนะครับ นี่นะครับ สมมติว่าเราจะเอาเสียงมาช่วงนี้มาใส่ตรงนี้นะ หรือว่าเราจะเอาวิดีโอแค่ช่วงใดช่วงหนึ่งนะฮะ นะแล้วก็ทำการ S เนี่ย S เนี่ย อ่าเสร็จแล้วเรามาใส่ตรงนี้ปุ๊บนี่ต่อกันแล้วนะครับ แค่นี้เองครับง่ายๆสำหรับการอัดเสียงเราสามารถอัดตรงนี้ได้นะครับ ตรง Record นะนะอัดได้เลยนะครับ กด Record แล้วก็ใส่ไมค์แล้วก็อัดได้เลยนะแล้วก็เวลาที่เรา render ออกมา ส่วนเราตัดต่อเรียบร้อยนะครับอ่ะอีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวเรา insert video track เข้ามา เดี๋ยวเราจะใส่ตัวเป็นข้อความหรือโลโก้เข้าไปในชั้นบนนะสมมติว่าเราใส่ข้อความสมมติว่า layer ด้านบนนี้นะเราไปใส่ข้อความก็ insert text media นะครับ ในโปรแกรมก็จะมีข้อความให้เราใส่ให้เราสามารถใส่ได้นะครับ อันนี้คือการใส่เนี่ยครับ ก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับนะเราก็สามารถคลิกเข้าไปนะไปปรับได้ให้อยู่ตำแหน่งไหนนะครับ ตรงนี้ อาจจะไปเร็วนิดนึงนะครับอ่าทีนี้เราใส่ข้อความสามารถปิดฟอนต์ทุกอย่างได้เลยครับ เหมือนใช้โปรแกรม Word เลย นี่นะครับสมมติว่าผมพิมพ์ว่าทดสอบนะเป็นภาษาไทยนะครับ เปลี่ยนภาษานะครับ เปลี่ยนภาษาก่อน พิมพ์มาทดสอบ ตัดต่ออ่าเห็นไหมครับ ด้านบนก็จะมี ตรงสเกลนี้ก็คือใหญ่เล็กนะครับ ตรงนี้ปรับได้ แล้วก็ยังปรับตัว Shadow นะครับ เป็นสีเนี่ยติ๊กขึ้นมา Editable Shadow ขึ้นมา หรือจะเป็น Outline ที่เราจะใส่สามารถใส่ได้นะครับ Outline เปลี่ยนสีดูซิสีขอบสีแดงๆอ่ะสมมติ นี่นะครับ ขอบก็จะความกว้างนะของ Outline เนี่ยขึ้นมาแล้วครับนี่ครับเป็นสีแดงนะส่วนถ้าเราบอกว่ามันใหญ่ไปเราก็มาปรับสเกลตัวนี้ย่อลงนะฮะแล้วก็เอาเมาส์มาจิ้มที่ตรงตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยตรงด้านขวาตรงจอ preview เนี่ยครับนี่ปรับได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องของข้อความในการใส่นะครับ แต่จริงๆแล้วก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนทำใน Photoshop เป็นไฟล์ พี เอส ดี แล้วเอามาใส่นะ layer ซึ่งสังเกตว่าอันนี้จะ layer หนึ่งนะครับ จะเป็นวิดีโอ layer สองก็จะเป็น text ตัวตัวนี้นะครับ จะถูกซ้อนกันอยู่ หลักการซ้อนก็จะเป็นถ้าอยู่ด้านบนก็จะโชว์ก่อนนะด้านล่างก็จะโดนทับนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับ ถ้าจะใส่โลโก้ตรงนี้ล่ะ เพื่อนก็ทำไฟล์ที่เป็น พี เอส ดี หรือเป็นเอ่อเรียกว่าเป็นไม่มีพื้นหลังนะครับ มาใส่ได้นะครับเดี๋ยวที่ผมจะลอง insert เข้ามาดูดิว่ามีรูปที่เป็นโลโก้หรือเปล่าที่เครื่อง อ่า แต่ต้องเป็น P พี เอ็น จี นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เป็น พี เอส ดี เป็นภาพนามสกุล พี เอ็น จี ที่ตัดโปร่งใสมาแล้วนะครับ ตอนนี้ในเครื่องผมไม่มีเลยท่านผู้ชม มีแค่โลโก้ตัวนี้เดียวตัวเดียวครับตัวนี้ นี่เป็นภาพอลองมาใส่ดูอ่านี่ จะถูกซ้อนเข้ามานี่นะครับ นี่หลักการง่ายแค่นี้เองนะครับ คลิกเข้าไปย่อลงได้นะนี่ครับ เนี่ยอันนี้แค่ตัดต่อให้ดูเฉยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นภาพโลโก้ก็จะถูกโชว์ขึ้นมานะครับสรุปเลยนะครับก็คือแค่นี้นะครับ เราก็สามารถตัดต่อไปเลยนะครับนะก็ลองทบทวนคลิปวิดีโอดูอีกหลายรอบนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจนะครับ หรือว่าถ้าสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนการเซฟ ตัวนี้ถือว่าคือเราไม่ได้เอาไปไว้ชิดศูนย์ศูนย์นะครับ แต่ว่านี้เราขยับออกมา เราสามารถ render ในส่วนเฉพาะส่วนได้ โดยวิธีการให้กด M นะครับ เนี่ยก็จะเกิดเทคขึ้นมา แล้วก็ด้านหลังก็กด M อีกครั้งหนึ่งก็จะเกิดที่เป็นตัวสีเหลืองในนี้นะครับ เป็นตัวเลขหนึ่งตัวเลขสองนะหนึ่งก็คือด้านหน้าหลังเลขสองสมมติว่าเราต้องการเซฟเฉพาะช่วงนี้เราก็ดับเบิลคลิกด้านบนนะครับ แถบด้านบน ก็จะถูก select เลือกไว้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดไฟล์แล้วก็กด render นะฮะกด render as นะฮะจากนั้นเราก็เลือกไฟล์นะครับ ซึ่งผมจะเลือกเป็น Magic เอ วี ซี เอ ซี เอ็ม พี โฟร์ นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Internet Full เอช ดี นะห้าสิบเก้า เฟรมนะฮะ แล้วก็ตั้งชื่อตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อไปศูนย์อ่าเซฟไว้ที่ตรงไหนครับ ต้องการเซฟไว้ที่หน้าจอนะอันนี้นะครับหรือแล้วจะเปลี่ยนแล้วก็กดตัวนี้นะครับ browse เข้ามาแล้วก็ไปเลือกตำแหน่งที่เราต้องการให้ถูกเซฟไว้นะครับอ่าผมเซฟไว้ที่วิดีโอนะครับ ตั้งชื่อว่า ศูนย์ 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 ดี นะ เสร็จแล้วก็เลือก render นะครับถ้าเกิดว่าวิดีโอเรายาวนะครับ มันก็จะช้านิดหนึ่งนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับสเปคของเครื่องในการตัดต่อด้วยครับนะอันนี้ก็กำลัง process render ออกมานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็วิ่งแล้วครับ วิ่งแล้วนะครับยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เดี๋ยวเพื่อนๆรอจนจบให้ครบ หนึ่งร้อย ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูไฟล์ที่ตัว document ตัววิดีโอนะครับ ที่เราทำการเซฟออกไปนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ หนึ่งร้อย แล้วครับท่านผู้ชมอ่าโอเค เราย่อลงครับ ตอนนี้เราจะได้ไฟล์วิดีโอนะฮะอยู่ในส่วนของวิดีโอนี่ครับ เนี่ย ถ้าเราเปิดเล่นเนี่ย จะเต็มหน้าจอเลย เพราะจอเราเป็นจอ Full เอช ดี นะครับ เนี่ยกดรีได้เลยนะครับ เนี่ยมีความละเอียดความชัด อยู่แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นการแนะนำการใช้ Sony Vegas Pro ในพื้นฐานนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจระดับที่สูงขึ้น หรือว่ามีข้อคำถามคอมเมนต์ไว้นะใต้คลิปนะครับ เพื่อ ที่จะ หาความรู้นะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับ แต่ว่าก็อยากมาแนะนำให้เพื่อน ได้ลองทดสอบเอาไปตัดต่อดู เพราะว่าโปรแกรมตัวนี้ค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายนะครับ ครับสำหรับวันนี้ครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังรับชมนะจนจบคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ